Leeborn ย้อนรอยหัวใจ ตอนที่ หก ดินเนอร์ มื้อเย็น ลีพุ่งตรงไปหาร่างที่กำลังจมดิ่ง ปล่อยกล้องในมือลงสู่ก้นแม่น้ำ ว่ายซ้อนไปด้านหลังแล้วใช้มือทั้งสองข้างช้อนเข้าใต้วงแขนของสกายล่า สัมผัสแรกที่โดนตัวเพื่อนนั้น เย็นยะเยือกจนหวาดกลัว กลัวเหลือเกิน กลัวว่าร่างนี้จะเหลือเพียงรูปกาย ไม่มีวิญญาณอยู่ด้านในแล้ว แกต้องสู้นะสกายล่า ฉันบอกยายแล้วว่าจะทิ้งเมียมาจีบแก ความคิดติดตลกเบี่ยงเบนความกลัวของตนเองได้เป็นอย่างดี ลีถีบตัวฝ่ากระแสน้ำขึ้นด้านบนด้วยความเร็วและแรงสุด แม่น้ำฮัดสันในวันหิมะตกหนาวเย็น หนาวจนเหยียบขั้วหัวใจ แต่ความเมตตาของมนุษย์นั้นอบอุ่นกว่า สมาชิกกลุ่มเจตสกีหลายคนรีบขับมายังจุดเกิดเหตุเช่นกัน พวกเขาต่างกระโดดลงน้ำเพื่อหาตัวคน เมื่อเห็นร่างสองสาวกำลังลอยขึ้นมา ก็ต่างรีบเข้ามาช่วยกันพยุงอีกแรง ลีสูดเอาออกซิเจนเข้าปอดแรงๆ เธอกลืนน้ำเข้าไปหลายอึก อากาศในปอดหมดจนต้องอดทนตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำครึ่งนาทีเห็นจะได้ แต่ก็ไม่มีเวลาอิดออดแล้ว ลีร้องเรียกสกายล่าเสียงดัง ระหว่างที่พี่สาวคนขับเขย่าไหล่ทั้งสองข้างเพื่อปลุกคนหมดสติ ปั๊มหัวใจในน้ำไม่ได้ เราต้องรีบเอาคนเจ็บขึ้นฝั่ง ชายหนุ่มหนึ่งในสองคนที่กำลังพยุงสกายล่าลอยเหนือน้ำบอก หิมะตกทำให้ความเย็นของแม่น้ำฮัดสันเพิ่มขึ้น จนผิวน้ำเริ่มก่อตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งบางๆแล้ว เจ็ตสกีคันใหญ่ที่สุดใช้เวลาเพียงครู่เดียวก็นำร่างซีดเซียวมาถึงฝั่ง มีคนแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วตอนที่เห็นเหตุการณ์ นักเจ็ตสกีอดีตบุรุษพยาบาลคนหนึ่งปั๊มหัวใจให้สกายล่า เพียงไม่นานรถฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ครบครันก็เข้ามาช่วยเหลือ ตลอดเวลากระทั่งร่างไร้สติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ลีลาวดีน้ำตานองหน้าไม่เคยผละไปไกลจากเพื่อนเลยแม้แต่วินาทีเดียว ขณะอยู่บนรถส่งตัวไปโรงพยาบาล ลียังเพลียนขอบคุณยายและใครก็ตามที่ทำให้สกายล่ากลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสเธอกลับมาแก้ไขทุกอย่าง ลีเปิดเพนท์เฮาส์เข้ามาด้วยความอ่อนแรง เรียกได้ว่าคืนที่ผ่านมาลีนอนเพียง สามสิบ นาที พออาการของสกายล่าทรงตัว ตำรวจก็เชิญไปให้ปากคำต่อ คำให้การของเธอตรงกับนักเจ็ตสกีทุกคน คือลีบังเอิญมาถ่ายวิดีโอที่นี่ และพบเจอกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ซึ่งผู้โชคร้ายดันบังเอิญในบังเอิญอีกที เป็นเพื่อนรูมเมทของตัวเอง ตำรวจไม่ติดใจอะไรในเรื่องนี้ เพียงเรียกไปสอบถามถึงความสัมพันธ์และข้อมูลของสกายล่า ลีแจ้งข้อมูลทุกอย่างด้วยความเต็มใจ และวอนขอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยใบหน้าที่น่าสงสารที่สุดในโลกว่า ไม่ต้องการลงข่าวหนังสือพิมพ์แต่อย่างใด ทั้งลีและสกายล่าหวงแหนความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่งหน้าหนังสือพิมพ์เช้านี้จึงมีเพียง ฮีโร่ช่วยหญิงตั้งครรภ์ซ่อมรถถูกรถบรรทุกเสียหลักพุ่งชนตกสะพานจอร์จวอชิงตันเคราะห์ดีที่มีครอบครัวแวนเดอร์เซนฮีโร่เจ็ตสกีช่วยไว้ได้ทันภาพประกอบข่าวเป็นบทสัมภาษณ์และรูปถ่ายเท่ๆของบ้านแวนเดอร์เซนหรือก็คือนักขับเจ็ตสกีพวกเขาดีใจอย่างมากที่ได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ชื่อดังหลายหัวมากล่าวขอบอกขอบใจลียกใหญ่ ลีขอบคุณพวกเขากลับไปเช่นกันหากพวกเขาไม่เห็นแก่การช่วยเหลือถ่ายวิดีโอปลอมๆของเธอยอมพลาดการดูฟุตบอลนัดสำคัญเมื่อคืนสกายลาก็คงไม่รอดถือซะว่าลงข่าวครั้งนี้เป็นไปตามสัญญาที่เธอเคยบอกไว้ว่าหากชนะ challenge แต่ได้ลงสื่อใหญ่ก็แล้วกัน เมเบลฉันกลับมาแล้วค่ะ ลีทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาได้ก็เรียกคนที่น่าจะอยู่ในห้องครัวสภาพลีดูเหมือนผ่านสงครามโลกมาสามรอบเสื้อผ้ายับยุยี่เปียกจนแห้งไปเองผมยุ่งเหยิงจนเธอต้องมัดมวยหลวมเอาไว้กลางศีรษะ ไม่นานร่างสูงสง่าในชุดเดรสสีขาวก็เดินออกมาพร้อมกาแฟร้อนควันฉุยสองแก้วเมเบลวางแก้วหนึ่งลงบนโต๊ะกลางให้ลีส่วนอีกแก้วที่เหลือยกขึ้นจิบทีละน้อย เป็นอย่างไรบ้างคุณเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืนทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าลี เมเบลนั่งลงใกล้ๆกลิ่นสบู่และน้ำหอมราคาแพงโชยมาจากร่างกายจนลีต้องขยับนั่งหลังตรง ขอบคุณสำหรับกาแฟค่ะฉันไม่ได้นอนจริงๆนั่นแหละ เธอยักไหล่ดีที่เตรียมกับยายนานกับสามีไว้หมดแล้วลีเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟังยกเว้นเพียงการย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่นานรับสมอ้างทันทีโทรมาขอโทษเมเบลเรื่องพรากภรรยาหมาดๆมาช่วยแก้ไขปัญหาทั้งวันทั้งคืนแผนย่อมไม่มีช่องโหว่เพราะเพื่อนคนนี้ของเธอคุมสามีเสียอยู่หมัดเขาจึงยอมลงสนามมาเล่นด้วยความเต็มใจ ลีอาศัยอยู่กับพวกเขามาครึ่งปีทำไมเธอจะไม่รู้ว่าผัวเมียคู่นี้ชอบดูละครเป็นชีวิตจิตใจยิ่งชอบมากหากตัวเองได้แสดงด้วย สาบานต่อหน้าเทพีเสรีภาพเลยว่าจะไม่ยอมเป็นศัตรูของสองผัวเมียคู่นี้โดยเด็ดขาด โชคดีจริงๆที่แกไปแอบได้ยินพวกมันคุยกันเรื่องสัญญาหน่อยกล้าทรยศเพื่อนฉันฉันจะรีบให้มือดีแอบฉกสัญญาฉบับนั้นมาให้ได้แกต้องเอาสัญญาไปตบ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 หน้ามันทั้งสองคนให้เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานเลยนะแค่คิดก็มันแล้วอะลี เสียงปลายสายตอบกลับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะสะใจในตอนท้ายไม่รู้มันไปดูซีรีส์จีนเรื่องไหนมาอีก เพื่อนหย่าภรรยาทั้งทีแทนที่ยายน่านจะปลอบโยนสักหน่อยมันกับผัวกลับหัวเราะลั่นบ้านตีขาเพี้ยเพี้ยบอกให้รีบหาเมียใหม่สวยๆอึมๆรวยๆมาแทน ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนของคุณจัดการเรื่องที่มีปัญหากับสามีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เมียที่กำลังจะถูกหย่าอย่างไม่รู้ตัวเอ่ยถามขึ้น ลีก้มจิบกาแฟพยักหน้า ดวงตาเหลือบมองเมเบลครู่เดียว เมื่อเห็นว่าคนข้างๆไม่มีท่าทีติดใจอะไร ก็เล่าตามที่เตรียมการกับยายน่านไว้ สามีอยากมีลูก แต่ยายน่านไม่อยากมี เขาก็เลยหาคนอุ้มบุญ เพราะคิดว่ายายน่านไม่อยากตั้งท้องด้วยความยากลำบากนะคะ พอเพื่อนฉันรู้เข้า เขาก็เลยเข้าใจว่าสามีมีเมียน้อย แล้วก็อีกฝ่ายกำลังท้องอยู่ สุดท้ายเลยหนีมาหาฉันที่นิวยอร์ก แถมยังห้ามให้ฉันบอกใครอีกต่างหาก กว่าทั้งนั้นจะตามมาแล้วก็คุยกันได้ก็เกือบเช้าแล้ว เท่าที่ฉันทราบมา สามีของเพื่อนคุณไม่ธรรมดา เป็นถึงเจ้าของเมืองในหลายประเทศ ต่อไปถ้ามีอะไรแบบนี้ ห้ามรับปากเพื่อนเด็ดขาด ต้องมาบอกฉันก่อนเข้าใจไหมคะ เราจะได้หาทางออกด้วยกัน ฝ่ายสามีไม่พอใจ เขาอาจจะมาเล่นงานพวกเราทั้งคู่ก็เป็นไปได้ ลีร้องเหอะในใจ แอบคิดไปว่าที่เมเบลกลัว คือกลัวตัวเองหลุดจากหน้าที่การงานในตอนนี้ซะมากกว่า ลีไม่ลืมภาพจดหมายทวงหนี้ บิลค่าบ้าน ค่ารถหรู และบัตรเครดิตที่เคยกองเต็มโต๊ะตรงนี้ เมเบลรู้แล้วว่าสามีของยายน่านทำธุรกิจอะไรจากการพูดคุยกันทางโทรศัพท์มือถือ เธอจึงเข้าใจว่าสถานการณ์ของเมเบลนั้นไม่ดีเป็นอย่างยิ่ง เมเบลสร้างทุกอย่างจากศูนย์ ภาพพจน์ไม่ได้ถูกวาดด้วยลมปาก แต่เป็นเงินมหาศาล ไม่แปลกที่อีกฝ่ายจะหนี้ท่วมจนต้องลงนามในสัญญานั่น ดีเสียอีก ได้สองต่อ ได้ทั้งเงินมาใช้หนี้ แล้วก็ได้เอลล่าโรสมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต รอให้ยายน่านได้สัญญานั้นไว้ในมือ ลีจะเอามันมาง้างปาก ให้เมเบลพูดให้ได้ว่า ที่ทำลงไปเพราะรัก หรือเห็นผลตอบแทนที่ถูกยื่นเข้ามากันแน่ ถึงจะหวั่นไหวกับคำตอบที่ได้มา ทว่าลีก็ทำใจเอาไว้หมดแล้ว เธอแอบเชื่อนิดๆว่าสิ่งที่ตั้งแต่แรกเมเบลกระทำกับตัวเอง ความรัก ความเอาใจใส่ ความสนใจ การดูแล มันอาจจะเป็นแค่หนึ่งในสัญญานั่นก็เป็นไปได้ แต่แล้วอย่างไร เธอปลงตกทุกอย่างแล้ว ทุกก้าวในนรก ลีพิจารณาตัวเองทุกลมหายใจ จนกลับมาได้หนึ่งวันเต็มๆ จึงตระหนักได้ถึงความถ่องแท้ของหัวใจตนเอง ที่เมเบลพูดไว้ในชาติก่อนก็ไม่ได้ผิด ลีรักสกายล่ามากกว่าเมเบล พอสกายล่าไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เธอก็ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แม้กระทั่งภรรยาที่แต่งงานด้วย ตั้งกำแพงกันตัวเองจนล้มป่วยทางจิตใจ เมเบลหยุดงาน เอาใจใส่เธออยู่ร่วมหนึ่งสัปดาห์ เมื่อเห็นว่าไม่มีทางทำลายกำแพงหัวใจเธอล้มลงไปได้ ก็กลับไปทำงานเช่นเดิม อย่างที่บอก ลีไม่โทษใคร เธอโทษตัวเอง ลีโง่เอง ลีโง่ที่หลอกตัวเอง คิดว่าการแต่งงานจะสามารถลืมความรักครั้งแรกของตัวเองได้ จนทำร้ายใครหลายๆคน จะเรียกว่าเมเบลเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของเธอด้วยเช่นกัน ต่างคนต่างหลอกใช้กัน มันก็น่าจะยุติธรรมทีเดียว หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในเจ็ดวันนี้ยายน่านจะส่งเอกสารมาให้ก่อนออกเดินทางไปฮันนีมูนที่ประเทศแคนาดา พอถึงโรงแรมที่นั่น ลีจะล็อกห้องอยู่กับเมเบลสองคน เอาสัญญามากางต่อหน้า แล้วถามถึงสาเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้น เธอเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตนเอง เธอจะยอมเล่นตามแผนของเมเบล ให้อีกฝ่ายหย่าร้าง ถ้าอีกคนมีเหตุผลมากพอ จะแกล้งพ่ายแพ้ให้แก่ความรัก แกล้งเสียใจ แกล้งโศกเศร้า อ้อนวอน จนสุดท้ายจำนนต่อแผนการของเอลราโรช โดยการเซ็นใบหย่า ให้เมเบลได้รับเงินและความรักที่ต้องการ แต่มีข้อแม้ว่าในตอนจบ ลีจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสักที ไม่มีการกลั่นแกล้ง จองร้างจองผลาญ ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป วันนี้แม่บ้านลาหนึ่งวันนะ คุณก็ไปพักสักหน่อยเถอะ เจอกันมื้อเย็นเลย ที่บ้านโรสมีร้านเปิดใหม่เลยสั่งมาให้พวกเราลองชิม เป็นเนื้อสเต็กชั้นยอดทีเดียว คุณสวมชุดสีส้มอ่อนที่ฉันเพิ่งซื้อให้ น่าจะเข้ากับบรรยากาศในวันนี้ดี ลีมองคนที่กำลังเจือยแจวพลางสวมสูทก่อนจะเดินออกไปส่งที่ประตูหน้าบ้าน หากเมเบลหันกลับมาสักครู่ มองภรรยาของตนเองสักนิด เพ่งเข้าไปในสายตาของลี จะเห็นความผิดหวังมากมายเอ่อล้นอยู่ในนั้น ลีหลับไปจนกระทั่งรู้สึกตัวตื่นในเวลาเกือบหกโมงเย็น อากาศเย็นรอบกายลดลงเล็กน้อย เนื่องจากหิมะโปรยปรายอีกครั้ง ร่างคุดคู้บนเตียง เอื้อมมือหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าขึ้นมาเปิดดู เป็นข้อความจากสกายล่าถามว่าเธออยู่ไหน และขอบใจเรื่องเมื่อคืน แกอยู่ไหน เมื่อคืนขอบใจนะ ข้อความสั้นๆง่ายๆไม่ต้องปรุงแต่งทำให้ลีใจชื้น สกายล่ารู้สึกตัวแล้ว มือเล็กกำลังจะกดต่อสายหาเพื่อน ขณะเดียวกันเสียงเปิดประตูบ้านเข้ามา ก็ทำให้ลีเปลี่ยนใจ ส่งข้อความกลับไปแทน แล้วเดินออกไปยังห้องรับแขก สวัสดีค่ะลี ทันทีที่ออกจากห้องนอน สองเท้าของลีกลับชะงัก ไหนว่าสั่งมาแค่สเต็กให้ ไงเจ้าของเนื้อชิ้นโตกลับมายืนยิ้มแฉ่งอยู่ที่นี่ได้ โรสเขาบังเอิญมาทำธุระแถวบริษัทฉันพอดี ก็เลยมีอาหารติดมือมาฝากด้วย ฉันก็เลยถือโอกาสชวนโรสมาร่วมโต๊ะคืนนี้ซะเลย ยังไม่ทันที่ลีจะได้ถาม เมเบลก็เฉลยว่าทำไมถึงมีแม่ตุ๊กตาสาวสวยผมบลอนด์หล่อนคู่มานั่งหน้าแชล่มอยู่บนโซฟาได้ ขอรบกวนหน่อยนะคะลี ผู้ดีสาวส่งยิ้มเกรงใจแต่แววตาคล้ายผู้ชนะส่งให้กับลีหากเป็นลีลาวดีคนเดิมคงเจ็บปวดเหลือแสนทว่าคนที่เคยตายมาแล้วรอบหนึ่งเพียงแค่พ่นลมหายใจออกและส่งยิ้มจนตาหยีให้กับเอลล่าโรส สวัสดีค่ะโรสถึงจะเป็นคืนแรกหลังคืนแต่งงานฉันก็ไม่ถือหรอกค่ะไม่ถือว่ารบกวนแต่อย่างใดคุณอุตส่าห์ซื้อของอร่อยมาฝากพวกเราถึงบ้านต้องเอ่ยขอบคุณต่างหากที่คุณมาเลี้ยงฉลองความรักของฉันกับเมเบลอีกคืน คุณเป็นเพื่อนที่ใจดีอย่างที่ภรรยาของฉันบอกจริงๆค่ะ รอยยิ้มของตุ๊กตาเจือนลงประกอบกับบรรยากาศในห้องพลันเงียบสนิทกระนั้นอีลีหรือจะสนใจเธอจ้องมองคนงามทั้งสองอย่างพิจารณาพยายามเก็บความสะใจนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด นี่แหละนะไม่มีมีดก็แทงคนได้ เรามาตั้งโต๊ะกันเถอะข้างนอกหิมะตกแล้วบรรยากาศกำลังดี เมเบลมองโรสด้วยความเห็นใจแววตายังส่งไปเหมือนให้กำลังใจแก่กันต่อหน้าต่อตาภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ลีเห็นดังนั้นก็ไม่ได้โวยวายไม่รู้ความเธอแทงวันละแผลก็มีความสุขแล้วไม่จำเป็นต้องอาฆาตทุกเมื่อเชื่อวันเพราะถ้าเป็นแบบนั้นตัวลีเองต่างหากที่จะไม่มีความสุขกับชีวิตที่ได้กลับมา มื้ออาหารของคนทั้งสามเต็มไปด้วยความชื่นมื่น เสียงหัวเราะคิกคักช่างเหมือนกับว่ามื้อนี้เต็มไปด้วยความสุข แต่หากมองดีๆแล้วดวงตาของคนทั้งสองคนกลับมีความกังวลแฝงอยู่ ต่างกับสาวชาวเอเชียตัวเล็กที่มีความสุขด้วยใจจริง ลีสุขใจจริงๆที่ได้เห็นภรรยาของตนตักอาหารให้เอลราโรสซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอที่นั่งอยู่ข้างๆจึงตักเนื้อสเต็กชิ้นพอดีคำป้อนใส่ปากเมเบล ปากก็หัวเราะขำไปกับคำพูดน่ารักของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทของเมีย เมเบลตักอาหารให้เพื่อนหนึ่งครั้งลีก็ป้อนหนึ่งคำเป็นแบบนี้อยู่สี่ห้าหนเมเบลจึงพลันหยุดเอาใจใส่เอลราโรสไปโดยปริยายปล่อยให้คนงามน้ำตาคลอบางๆก้มหน้าแซงมารยาแอบปาดทิ้งไม่ให้ใครเห็นทั้งที่จริงแล้วหล่อนทำเพียงแค่เวลาที่เมเบลหันไปมองก็เท่านั้น ตอแหลเอ้ยสุขใจจริงๆเมื่อแขกรีบกลับทันทีหลังมื้ออาหารลีไม่ลืมเอ่ยเสียใจที่เวลาผ่านไปไวเหลือเกินพร้อมบอกให้เอลล่าโรสขับรถด้วยความระมัดระวังเพราะหิมะเริ่มตกหนักแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ลีไม่อยากให้คนงามตายตกทั้งที่ยังไม่ได้รับกรรมเอ้ย รางวัลของผู้ชนะ อาบน้ำชำระสิ่งสกปรกเรียบร้อยจึงค่อยๆชโลมโลชั่นบำรุงผิวหน้ายี่ห้อที่ลีใช้ไม่ได้เป็นแบรนด์หรูยี่ห้อแพงเหมือนเมเบลเธอใช้เพียงครีมที่ซื้อในร้านขายยาทั่วไปสนนราคารวมสามขวดแล้วไม่เกินห้าสิบเหรียญ ถึงราคาจะต่ำเตี้ยเรียดินสำหรับตำแหน่งภรรยา ซี อี โอ ทว่าลีก็ไม่เปลี่ยน นี่เป็นเพียงไม่กี่อย่างที่เธอรั้นจนสามารถเก็บรักษาสิ่งที่ตัวเองชอบเอาไว้ได้ ถึงเมเบลจะพร่ำบอกเท่าไหร่ลีก็เมินเฉย เมเบลอาบน้ำเสร็จแล้วเช่นกันจึงเดินเข้ามายังห้องแต่งตัวติดกับห้องนอน ร่างสูงเพรียวอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมประจำตัวก้มลงจุมพิตแก้มลีหนึ่งครั้งแล้วจึงหยิบไดร์เป่าผมออกมา ลีทาครีมเสร็จแล้วทว่ากลับยกมันขึ้นมาพอกไปยังจุดที่โดนสัมผัสแล้วคลึงอีกรอบ ทำทีว่ายังทาไม่เสร็จพลางส่งยิ้มหวานกลับไปให้คนที่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่รู้ว่าเวลาเมเบลอยู่กับโรสเป็นอย่างไรแต่กับลีเมเบลชอบหอมแก้มเธอมากจนทำให้เธอหลงคิดว่าถูกรักเสียมากมาย ไม่คิดระแวงแม้แต่วินาทีเดียว พอรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงทุกอย่างจึงพังครืนลง ทำให้ลีตัดสินใจฆ่าตัวตายรอยกรีดที่ข้อมือยังคล้ายสดใหม่เลือดพุ่งออกมาจากเส้นเลือดใหญ่เหมือนภาพเกิดขึ้นซ้ำๆย้ำให้สมองจดจำไปว่าความหวานล้ำนี้ไม่ใช่ของจริง หรืออาจจะเป็นจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะอีกครึ่งของเมเบลเป็นของเอลล่าโรส คนเราไม่สามารถใช้หัวใจร่วมกับคนอื่นได้ความรักก็เช่นกัน ที่รักคุณได้ติดต่อเพื่อนคนนั้นของคุณบ้างหรือเปล่า คะ เพื่อนคนไหนหรอ อดีตรูมเมทที่ทำงานอู่ซ่อมรถนั่นยังไงล่ะ อ๋อสกายล่าเหรอคะไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ลีไม่ได้โกหกหากไม่นับข้อความเมื่อหัวค่ำลีไม่ได้ติดต่อกับสกายล่าเลยเพราะเพื่อนเดินทางกลับไปร่วมงานแต่งของพี่สาว มีอะไรเหรอคะ เมเบลเห็นภรรยาไม่ทราบเรื่องใดๆจึงสบายใจขึ้น โรสได้ยินมาว่ารูมเมทของคุณประสบอุบัติเหตุตกลงจากสะพานเมื่อวานนี้น่ะ จริงเหรอคะ ลีพยายามตกใจพอเป็นมารยาทไม่มากไปหรือน้อยไปเพราะคนจ้องจับผิดมีตาผีจมูกมดหากน้อยไปก็เหมือนเสแสร้งไม่ทราบเรื่องมากไปก็เหมือนห่วงใยสกายล่ามากกว่าสถานะเพื่อนไปอีก คุณไม่ทราบมาก่อนเลยเหรอ ไม่มีใครแจ้งฉันเลยค่ะ หรือเป็นเพราะ ฉันยังหากระเป๋ากับมือถือไม่เจอเพื่อนๆก็เลยไม่มีใครส่งข่าวได้ อ๋อ ใช่สิ ถ้าคุณไม่บอกฉันก็ลืมเลย ฉันให้เลขาแจ้งหายแล้วก็ปิดบัตรต่างๆของคุณ ซื้อมือถือพร้อมเปิดซิมใหม่มาให้ด้วย ส่วนเรื่องของที่หายไปอาจจะพบไปลืมวางไว้ที่ไหนสักแห่ง ฉันแจ้งทางโรงแรมไปแล้วล่ะ รอบนี้อย่าทำหายอีกล่ะ คนขี้ลืม เมเบลยิ้มออก เดินออกมาจากห้องนอน และกลับมาพร้อมกับกล่องสีขาวในมือ ลีส่งยิ้มกลับ เอ่ยขอบคุณ คนที่กำลังโยกศีรษะเธอด้วยแววตาคล้ายรักใคร่เสียมากมาย พรุ่งนี้คุณคอยควบคุมแม่บ้านทำความสะอาดนะ แล้วก็เตรียมอาหารเย็นไว้ เดี๋ยวหลังเลิกงานฉันจะมารับไปเยี่ยมเพื่อนของคุณ ค่ะ ภายใต้ใบหน้ายิ้มของลีคือการชูนิ้วกลางให้เมเบล คำสั่งนี้ของเมเบลทำให้เธอได้ไปเยี่ยมสกายล่าเพียงลำพังก่อนไม่ได้ ควบคุมแม่บ้านหรือให้แม่บ้านคุมลีกันแน่ ไหนจะเรื่องอาหารที่เมเบลไม่ยอมให้ลีทำด้วยตัวเองตั้งแต่คบหากันใหม่ๆอีก เหมือนว่าอีกฝ่ายกำลังจะเล่นสงครามเปื้อนยิ้ม ได้เลย ลีจัดให้ ฉันปวดท้องมากเลย ฉันไปนอนก่อนนะคะ เธอบอกพลางลุกขึ้นไปยังห้องนอน กางเกงผ้าแพรสีขาวนั้นบางจนเห็นรอยนูน เพราะสวมใส่ผ้าอนามัยตรงก้นเด่นชัด หากไม่ตาบอดก็จะทราบว่าลีเป็นประจำเดือนอยู่ ถ้าวันนี้เมเบลจะชวนนอนหลับเหมือนทุกคืน ก็ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างลาบเลือดกับผ่าไฟแดง พอเห็นหน้าบูดบึ้งของเมเบลแล้ว คนไม่เป็นเมนแต่ตีเนียนใส่ผ้าอนามัย แอบหัวเราะจนไหล่โยกอยู่ใต้ผ้าห่มทั้งคืน